คุณสองคนรู้จักกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
รู้จักกันมากี่ปีเลยฮะก็
เอาเท่าไหร่30ได้ไหม
ประมาณ
เป็นวันที่
ไม่ถึงอ่ะ20 กว่าปีอ่ะเกือบ30
ผมเสียใจมาก
ทำไมอ่ะ
ที่ได้มา
อันนี้เอาเรื่องจริง
รู้จักกับพี่ดีโน่อะไรฮะ
คือหลายหลายคนเนี่ยพอคบพี่โน่ไปปุ๊บก็จะเสียใจหมดอะเล่าเลย
เฮ้ยโหเขาบอกว่าดีเขาบอกว่าดีจริงๆก็ไม่ดีพี่พาผมเสียผู้เสียคนจำฝังใจเลย
เออ เออ
สอนผม ดื่มเหล้าฮะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เรื่องนี้ก็มัน
ครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตเลยฮะที่แบบ
บ้านมีไอ้จ๊อบ
ใช่
ไอ้หลังที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาบอกไอ้ตั๊กกินเลยเดี๋ยวคอยตบให้ ต้องเมาแล้วสนุกเมาแล้วสนุก
แล้ววันนั้นเป็นยังไง
ตี 4:30บอกตั๊กโอ้โหแน่จริงเต้นโชว์เลยเว้ยมันก็ออกมา วายลูกพี่แล้วเต้น
ตีสี่ตีห้าได้ตอนนั้นเมากันหนักแล้วอ่ะใช่
ไอ้ตั๊กถอดเสื้อ ไอ้ตั๊กถอดไอ้ตั๊กถอดกางเกงไอ้ตั๊กก็ถอด
ผมก็ถอดเสื้อถอดเกงถอดหมดเลย
ไอ้ตั๊กถอดกางเกงใน
ผมก็ถอดฮะแล้วก็เต้นแล้วก็เต้นนะใช่
ถอด เอากางเกง เอากางเกงในขึ้นมาควง
ใช่
ควงควงควงขณะที่เคลี้ยงลงน้ำพระบิณฑบาต
ใช่
จังหวะดีมากอย่างกับหนังอะ
พ่อบอก เจริญพรเทโยม
แต่เช้าเลย
นั่นแหละครั้งแรกที่ดื่มเหล้า
แล้วใครจะไปรู้มีพระมาบิณฑบาตทางเรือ
ใช่ฮะ
ตายแล้วตั๊ก
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่เมาแล้วทีนี้ไม่ค่อยดื่ม
ไม่มีฮะไม่มีไม่ดื่ม
มี พอมีลูกแล้วใช่ไหม
เขาไม่ดื่มแล้วเขาไม่ดื่ม
แล้วเคารพพี่โน่มากไหม
มัน เคารพมาก
แล้วเคยเอาตีนยันหน้าพี่โน่ด้วยใช่ไหม
รักมากเลยฮะ อะไรฮะ
เคยเอาตีนยันหน้าพี่โน่ด้วยใช่ไหม
ถามจริงมันเคยมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นไงพี่ตอนนั้นก็คือผมเนี่ยจะรักพี่โน่มาก ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะมาแต่แบบเฮ้ยไอโน่เป็นคนอย่างนี้ไม่ได้พี่วันนั้นก็ไปกินเหล้ากันอีกพี่ก็มีผมพี่นิโน่พี่จ๊อบพี่ตีอ้วน
อ๋อไม่ใช่ อันนั้นมึงเตะตีอ้วน
อ๋อ
แต่เรื่องมึงเอายันหน้ากูเนี่ยมาสเตอร์คี
ตอนไหน อ๋อ
ไม่ใช่มาสเตอร์คีโอโนโชจะอยู่กันหมดเลย
โอโน่โช
แล้วเสร็จแล้ววันดีคืนดีเขาก็เอาคนมาแข่งกัน2ทีมทีมโอทีมผมมาต่อยมวยทะเล
มวยทะเลกัน
แล้วไอ้นี่เขาก็ภูมิใจมาก
อ๋อต่อยมวย
ภูมิใจมากเขาต่อยชนะหมด แล้วอยู่ดีๆคึกอะไรขึ้นมามึงต่อยกับกูเปล่าบอกเอาจริงเหรอไอ้ตั๊ก
ท้าพี่โน่
มันท้า5 4 3 2ต่อยเปี้ยงมันเอาเท้าเกาะไว้ตรงนี้
ขาเกี่ยวอยู่ ได้
ซัดท้องมันปังปังปังมันเอาข้างหนึ่งเกี่ยวแล้วอีกตีน่ะเคยมา แล้วบอกแข็งแรงแล้วต้องลงมาจากแท่นเองอะเพราะมันด้วยแล้วงงมันไอ้น้องเลวมากยันหน้ากูอย่างนี้
ไม่ยอมคนไม่ยอมคนพี่
ไม่ยอมไม่ยอมสู้
เราต่อยก่อนไม่ได้ฮะเราต่อยก่อนไม่ได้
แพ้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้น
แล้วเรื่องตีอ้วนยังไง
หรือพี่จะเอาผมไหมล่ะ หยอกครับหยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
หยอกครับพี่หยอกหยอก
พี่ช่วงหลังพี่กระดูกผุหมดแล้ว
หยอกพี่หยอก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 ครับผม
อันนี้รักพี่แต่ถ้าเรื่องตีอ้วนเนี่ย
รักพี่มากรักมากรักมาก
ตีอ้วนเป็นไง
คือกินเหล้าแล้วนึกว่ายังโทรไปหาลี่ไงที่บอกว่าสารแหน่เปล่า
อ๋อไอ้วันนั้นเหรอ
วันนั้นก็แล้ว
วะ
สมัยก่อนทำสารแหน่ใช่ไหมไอ้เราก็หลับอยู่ตี 3พี่โน่โทรมาไอ้เล่เด็กของมึงใช่ไหมเนี่ยที่มาก่อเรื่องพี่ไม่มีคิวพี่นะผมไม่ได้แคนดิด
เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะจ๊อบหรือใครไม่รู้บอกเฮ้ยกำลังจะมีเรื่องโทรหาไอ้ตั๊ก
สมัยก่อนก็แคนดิดไง
ใช่ป่ะตอนนั้นอยู่ป่ะอยู่ป่ะ
ไม่ใช่ นางเอกก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยพี่
อ๋ออยู่ด้วยกันหมดใช่ไหม
ใช่อยู่ฮะ
มันก็ยึดนั่งกินงง
ช่วงนี้เข้าจังหวะพอดีเลยครับผลิตภัณฑ์แปะก๊วยที่เรามีมอบให้เดี๋ยวเรา
มีไหมมีป่ะ
เรื่องแล้วนะ
5 4 3 2โอเค
แม่
กูไม่คัดกูจะนำ
คือ
กูไม่ขัดด้วย
เหนือ เผื่อจะมีแปลกกล้วยไหม
ไปกินเหล้ากันอยู่
เออ
เนี่ยเขามาแค่คนเดียวเขามาขอถ่ายรูปด้วย
เออ
บอกว่าเฮ้ยน้องยังไม่ได้พี่เขาต้องนั่งคุยกันก่อนอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เดินกลับที่โต๊ะ แล้วเขาก็พูดแบบเฮ้ยพวกมึงหยิ่งไงอย่างงี้
เออ
ผมก็เฮ้ย พูดจาดีๆดิวะ
เขาใส่แล้ว
ดาราเขาเป็นคนเหมือนกันนะเว้ย เดี๋ยวถ่ายรูปให้เอา
มึง จำแม่นขนาด
จำได้
ยังจำไม่ได้แล้วเลยโอเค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 
ประมาณนั้น ประมาณนั้นเอ้าบอกว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวนะผมถ่ายรูปให้ไปแล้วไงอะไรกันอีกเนี่ย
ดารามีอภิสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือไม่ไหวกันแล้วอ่ะก็ลุก
สถานการณ์น่าจะเป็น
ปั๊บมันก็ตกใจมันก็วิ่งหนีทุกคนตามไอ้ตีอ้วนพอเข้าปั๊บเชลลื่นล้ม ไอ้ตั๊กตามมาถึงสายใหญ่ปังปัง ไอ้ตีอ้วน
ดูไม่ดูว่าเป็นใครด้วย
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
คือเพราะกระทะ
ตีอ้วนโดนไปเต็ม
ไอ้ตีอ้วนไอ้ตั๊ก
เรื่องของเรื่อง
แล้วหุ่นมันเท่ากันเหรอ
โอเค ไม่ฮะเรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวนะผมก็ขึ้น
เออ
จะไปบวก
อาจจะเปิด
จะเปิดก่อน
อ่า
ก็ฉากออกหนีผมก็ตามไงพี่
อ่า
วิ่งตามไง
อ่า
พี่ตี๋อ้วนก็วิ่งไปตามผมไงพี่เสร็จก็ยืนตรงนี้ผมก็วิ่งตามมาพี่
อ่า
side kick ไงฮะ กระโดดเตะไงพี่
กระโดดเตะอ่า
ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยหลบไงพี่
มันหลบ
โดนพี่ตี๋อ้วน
อ๋อเหตุการณ์มึงคนถีบตีอ้วนล้มด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่
ไอ้
ไม่ได้ล้มเอง
ออกมาหลังสุดเนี่ยคือเห็นไอ้ตั๊กเตะตีอ้วนแล้ว
เขาเตะแล้วคือจังหวะมันโกรธไงพี่ผมก็ซัดดักลงโอ้ปังปังปังเอ้าพี่ตี๋อ้วน
ไอ้เลวไอ้เด็กเลว
นี่ยังเป็นเรื่องเล่ากันเจอกันกี่วันก็ต้องเรื่องนี้
สายเปย์คนแรกมาจากพี่โน่นะ
อ๋อใช่
ถูกว่าเขาไหนที่เป็นนางเอกกำลังน่ารักน่ารักช่อดอกไม้ต้องถึง ขนมต้องได้สิ่งนั้นต้องมีใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
สายเปย์คนแรก
แต่พี่โน่เขา ตอนนั้น
เอาตะกุกตะกัก ตะกุกตะกักเลยว่าเขาเรื่องนี้
ตอนนั้นน่ะโอ้เด็กมาก
เด็ก
เข้าวงการแล้วก็ไปออกรายการมาสคีรายการเขามอบของซึ่งเป็นน้ำยาล้างจานยี่ห้อหนึ่งนี่ก็โทรไปหาผู้จัดการโอเองบอกว่าขอสายน้องโอหน่อยได้ไหม เพราะว่าน้องโอเขาลืมน้ำยาล้างจาน พี่อ่ะจะเอาไปให้และพี่ตีก็เลยเฮ้ยโอ พี่โน่โอบค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะโอไม่เอาพี่ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่เอามาให้ก็คือเป็นมนต์รักน้ำยาล้างจาน
ประทับใจ
โอ้ มันเป็นข้ออ้างที่
เขาเรียก
สะพาน
เขา
ต้องขอขอบคุณน้ำยาล้างจานนั้นมากที่เป็น
ล้างจาน
ไม่เอ่ยชื่อ
สะพานรัก
ตอนนั้นพี่โน่เขาดังมากใช่ไหมเป็นพิธีกรแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยแค่ลืมน้ำยาล้างจานเนี่ยพี่ตีได้เอาไงดีวะเพราะว่าเราเด็กมากแล้วเขาจะเอามาให้บอกว่า
เออ เออ
เขาต้องคิดอะไรแน่ๆเลยพี่ตีบอกไม่หรอก
เออ
คิดอะไรไหมตอนนั้นอ่ะ
มึงเขาอาจจะลืม
คิดสิ
คิดสิ ยุคนี้เนี่ยไม่มีการปิดบัง
แล้ว จากน้ำยาล้าง
ไม่มี
เด็กเด็กเขาน่า
จานตอนนั้น
ใช่
รักแล้วก็แบบคือเราคือ
ตอนนี้ก็ได้
ตอนนี้ก็น่ารัก
ตอนเด็กๆเขาแบบเวลาถามคำถามทำอะไรอ่ะเขาจะฮะอะไร เขาแบบโป๊ะแบวมากแบว
แบ๊ว
เราเลยก็เลยชอบเขาเลย
มาก
แต่จริงๆต้องยอมรับว่าสองคนนี้น่ารักนะคือเขาก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างนี้
เออ อ๋อน้ำยาล้างจานแล้วยังไงสุดท้ายล้างก็ล้างวะ
ยาล้างจาน
ไอ้นี่รอจังหวะนี่
จังหวะมันแต่ละอันเร็วหมดเลย
มันเป็นคนเลว
จังหวะไออาร์ตนี่เร็วมากเลยเร็วทุกอัน
ผมต้องบอกคนและคนดูเลยครับมันเป็นคนเลวผมถึงเลือกมัน
เออ ใช่มันเลว
เขาจะมีจังหวะที่สุดยอดแต่ว่าเป็น top spender ของวงการบันเทิงในยุคหนึ่งจริงๆหมดไปเยอะสุดเท่าไหร่
ใครอะไร
ต่อคนนะที่เวลาเราบุกอะ
ไม่เคยนับจะไปนับสิ
Top spender
หนูไม่เห็นได้อะไรเลย
โอ้ ใช่ไง สมัยก่อน
เอาละ
กินอย่างเดียวนะ
ไม่เห็นได้อะไรเลย
พากินพาอะไรอย่างเดียวช่วยเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่
นี่
คือ
อ๋อ
ผมไม่ได้เป็นคน spoil คนแบบนั้นอะ
ไอดอลผมเลย
และสมัยก่อนมันไม่ได้มีแบรนด์เนมอะไรเยอะแยะคนมัน่ไม่ได้บ้าแบรนด์
ใช
เออจริงจริงจริงใช่
เนมกันขนาดนี้
ครับ
มันก็โอ้มันก็ไม่เคยขอไง
ช่วยดูให้เหมือนพ่ออ่ะ
ดูแลดูแล
ว่านะไออันนั้นนะไม่ค่อยเจ็บละ อันเนี้ยว่าเจ็บละ
ไม่จริงพี่โน่แบบเหมือนเราเข้าวงการมาใหม่ใช่ไหมแล้วพี่โน่ก็ช่วยดูแลตอนนั้นไปต่างประเทศอะไรยังแบบเหมือนว่าช่วยดูทำพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยพี่โน่
อันเนี้ยเจ็บละ ใช่ใช่ใช่
พ่อหวังไหมฮะตอนนั้นเนี่ย
เหมือนแบบ
หวังเลยแหละน้ำยาไปให้แล้ว
แต่เอาจริงๆนะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแต่หน้าเขายังหล่อเหมือนเดิมนะ
อ่าจริง
เฮ้ยจริง เท่าไหร่แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้57
09 ปีเดียวกัน
ใช่เท่ากันแต่ดูแก่กว่าเพราะเราเกิดปลายปี
ดูแก่กว่าก็ได้
ตีท้ายครัว